ความมั่นคงปลอดภัยของไซเบอร์ ความหมายความมั่นคงปลอดภัยของไซเบอร์คือ วิธีที่บุคคลหรือหน่วยงานทำเพื่อลดความเสี่ยงต่อการโจมตีทางไซเบอร์ ในขณะที่หน่วยงานความมั่นคงของไซเบอร์และความมั่นคงปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐอเมริกา ให้คำนิยามไว้ว่า ศิลปะในการป้องกันเครือข่ายอุปกรณ์และข้อมูลการเข้าถึงโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือการนำไปใช้ทางอาชญากรรม และการทำให้มั่นใจว่าข้อมูลได้รับการรักษาความลับ การรักษาความครบถ้วนและสภาพพร้อมใช้งาน ส่วนในประเทศไทยเรามีพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของไซเบอร์ พ.ศ. 2562 ที่ให้ความหมายการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของไซเบอร์ ไว้ความหมายว่า มาตรการหรือการดำเนินการที่กำหนดขึ้นเพื่อป้องกัน และรับมือลดความเสี่ยงจากภัยคุกคามทางไซเบอร์ ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ อันกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ความมั่นคงทางทหาร และความมั่นคงเรียบร้อยภายในประเทศ ปัจจุบันเราใช้ชีวิตเชื่อมโยงกับอินเทอร์เน็ตในหลากหลายมิติมาก โดยจากผลสำรวจพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตของประเทศไทยในปี 2563 ของสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมไทยใช้อินเทอร์เน็ตในการทำกิจกรรม ตั้งแต่การทำธุรกรรมออนไลน์ การซื้อของ การหาข้อมูล การติดต่อ การสื่อสาร ความบันเทิง ทั้งหมดนี้ หากการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของไซเบอร์อ่อนแอ ก็อาจทำให้ผู้ประสงค์ร้ายเข้ามาทำอันตรายต่อเราและข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้ ตั้งแต่การเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล
จากในหัวข้อที่แล้วที่เห็นได้ว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลของเรา สามารถทำให้เกิดอันตรายได้หลายรูปแบบมาก มัลแวร์ มาจากคำว่า Malicious บวก Software ที่แปลว่าที่ประสงค์ร้ายบวกซอฟต์แวร์ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่สร้างขึ้นเพื่อรบกวนหรือทำให้เกิดความเสียหาย เช่น ไวรัสคอมพิวเตอร์ ที่สามารถคัดลอกโปรแกรมของตัวเองให้ไปติดกับไฟล์อื่น ๆ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ที่สามารถสร้างความเสียหายหรือเก็บข้อมูลของเรา ที่แอบเก็บข้อมูลที่สำคัญของเรา หรือมัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่จะปิดกั้นไม่ให้เราเข้าไปใช้งานไฟล์หรือข้อมูลจนกว่าจะจ่ายค่าไถ่ ฟิชชิ่ง เป็นการหลอกลวงโดยใช้อีเมลหรือหน้าเว็บไซต์ปลอม เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูล เช่น ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน หรือข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปใช้ในการเข้าถึงระบบโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หรือสร้างความเสียหายด้านอื่น ๆ
การโจมตีด้วยระหว่างการแทรกกลาง เป็นการจู่โจมระหว่างโหนดการสื่อสารของอุปกรณ์ เพื่อดักจับข้อความหรือข้อมูลระหว่างผู้ส่งและผู้รับข้อมูล
ลองนึกภาพว่าเรากำลังส่งน้ำไหลไปตามท่อ แต่มีคนมาดักตรงกลางเพื่อเอาน้ำไป การโจมตีด้วยการปฏิเสธการให้บริการเป็นการจู่โจมที่ผู้ประสงค์ร้ายเข้าควบคุมเครือข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์ไม่ให้ทำงาน ซึ่งเป็นระบบโรงพยาบาลหรือหน่วยงานด้านพลังงานที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินมหาศาล
วิธีการป้องกันพื้นฐานการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของไซเบอร์
1. อัปเดตซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งในหลายโปรแกรมอาจมีช่องโหว่ หรือถูกค้นพบช่องโหว่ภายหลังจากที่เราซื้อมา เมื่อผู้ผลิตและพัฒนาค้นพบก็จะออกตัวอัปเดตออกมาให้เราทำให้โปรแกรมสามารถปิดช่องโหว่ดังกล่าวได้ 2. ใช้โปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่ได้รับการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอ เพราะเวอร์ชันเดิมอาจจะไม่รู้จักกับมัลแวร์ใหม่ๆ 3. สร้างรหัสผ่านที่เข้มแข็ง โดย ETDA ได้เคยจัดทำคู่มือและให้คำแนะนำเอาไว้คือ ไม่ใช้ซ้ำกันทุกบัญชี ความยาวไม่น้อยกว่า 8 ตัวอักษร และทำให้ซับซ้อนด้วยตัวเลขหรืออักขระพิเศษ
4. เปลี่ยนรหัสผ่านเริ่มต้น เมื่อเราสมัครบัญชีใช้งานในแพลตฟอร์มหรือบริการต่างๆ เราอาจจะได้รับรหัสผ่านเริ่มต้นมา ซึ่งเราควรเปลี่ยนรหัสผ่านนั้นโดยใช้วิธีการในข้อที่ 3
5. ใช้การยืนยันตัวตนแบบหลายปัจจัย ซึ่งนอกจากการแนะนำการสร้างรหัสผ่านที่เข้มแข็งแล้ว เรายังควรเปิดใช้งานยืนยันตัวตนหลากหลายวิธี เช่น ใช้การใส่รหัสร่วมกับ OTP หรือรหัสผ่านแบบใช้ครั้งเดียว โดยมากจะเห็นการส่งรหัสตัวเลขใช้ครั้งเดียวและจำกัดเวลาไปทางข้อความสั้น 6. ติดตั้งไฟร์วอลล์ในอุปกรณ์ ซึ่งจะเป็นกำแพงกั้นไม่ให้โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาหรือทำงานอุปกรณ์ของเรา 7. คิดก่อนเปิด เมื่อได้รับอีเมล เราควรคิดก่อนที่จะกดลิงก์ที่ส่งมา เพราะอาจทำให้เราดาวน์โหลดมัลแวร์เข้ามาในเครื่องโดยไม่รู้ตัว ซึ่งรวมถึงข้อความสั้นทางโทรศัพท์และข้อความจากโปรแกรมแชทด้วย นี่คือความรู้เบื้องต้นต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ที่เราควรรู้ควบคู่ไปกับการใช้งานและใช้ประโยชน์จากบริการดิจิทัลในปัจจุบันที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น